The Professional กลับเข้าสู่ The Professional กับเรา สาม คนกันนะคะ ใครที่พลาดในช่วงแรกต้องบอกเลยค่ะ วันนี้ค่ะ เรามีเรื่องราวสนุกสนานนะคะ โดยเฉพาะสาระและความรู้เกี่ยวกับประเทศที่ต้องบอกว่าเป็นพี่เป็นน้องกับคนไทย
ใช่ ถูก
ครับ
มากๆและปัจจุบันพี่น้องของเรานะคะกลายเป็นพี่น้องที่มีอำนาจมากๆอ่
ต้อง ฮะ มหาอำนาจเลยแหละฮะ
มหาอำนาจระ
านะ
ใช่
ดับโลกเลยทีเดียว
ใช่แน่นอน
ระดับโลกเลยทีเดียวเรา
อืม
นะ
กำลังพูดถึงเรื่องราวเทรนด์ของเมืองจีน
ของเมืองจีน
ใช่
อ่า
ครับผมครับผม
คุณพี่มีอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันคะวันนี้
คือเอ่อเราเริ่มจากเอ่อเรื่องของว่าเมืองจีนเนี่ยถ้าเสื้อผ้าเนี่ยเราจะเห็นว่าซิล
ซิลอ่
ผ้าไหม
ผ้าไหม
า
จีน
จีนเนี่ย พับผมนิดนึงเนี่ยนะฮะก็
อ๋อ
ในในปีที่ผ่านมาเนี่ยก็จะดังทั่วโลกเด็กวัยรุ่นหรือนางแบบอะไรก็ทำง่ายๆก็นะฮะ
ทำกันหมดเลย ค่ะ
เหมือนไว้ข้างบนยาวๆใช่ไหมครับแล้วก็มัดขึ้นไปแล้วก็พับเข้าไปข้างใน
ใช่แล้วก็ มัดขึ้นไปแล้วพับแค่นั้นเองนั่นแหละฮะหรือว่าเราจะเห็นผู้หญิงจีนที่เสร็จแล้วก็เสียบปิ่น
ครับ
อ่า
อ๋อ
นั่นแหละเขาก็เลยกลายเป็นทรงอมตะของโลกไปเลย ซึ่งอย่างของคนไทยเนี่ยก็สานตะกร้อนึกออกมาเป็นก้าวที่พี่เราเคยเสนอไปแล้ว
ค่ะ อืมนั่นก็คือทรงไทย
ครับ
แต่ว่าอันเนี้ยของคนจีนเนี่ยก็จะดังทั่วโลกเลยนี่แหละเป็นอิทธิพลอันหนึ่ง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยประเด็นก็คือ สองสาม ปีก่อนที่ผ่านมาเศรษฐกิจยุโรปดาวมาก
ๆอืม
ดังนั้นวิธีการหาสตางค์เนี่ย
ครับ
ก็แน่นอน
ต้องหาจากคนจีน
เปิดประตูต้อนรับเมืองจีน
คนจีน ต้อนรับคนจีนอย่างเช่นปารีสเองเนี่ยนะครับจะมีห้างอยู่ห้างชื่อบองมาเช่บองมาเช่เนี่ยจะเป็นห้างที่สำหรับคน
คนจีน ครับ
Parisian เลย จะเป็นคนของคนยุโรปเลยคน
คน local
local เลย
ที่จะต้องรู้ว่าที่นี่จะต้องมีของเก๋ไก๋ขาย
ซึ่ง ใช่ใช่อย่างสังคมไฮโซบ้านเราก็จะเป็นต้องคนเคยไปเรียนที่นั่นก็จะไปช้อปปิ้งที่นั่น
ที่ที่อื่นไม่มี ฮะ ครับ
จะไม่มาเดินแถวชองอาริเซ่อะไรพวกนี้เพราะพวกนี้
ครับ
tourist เยอะเขาขี้เกียจไปปะปนกับ
ครับ
tourist นะแล้วที่นั่นนะจะบอกให้ฟังอย่างนะ
ครับ
เวลาคุณช้อปปิ้งเสร็จคุณได้ refund tax ได้เงินสดคืนเลยนะ
อ่
ทันที
ทันทีเลย
า
ทัศนคติของคนจีนเดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปนะเ
เปลี่ยนไปใช่
ค่ะ
พราะว่าสมัยก่อนเขาจะแบบบริโภคสิ่งที่เขาเรียกว่าผลิตเองในประเทศคือสิ่งที่ก๊อปปี้สินค้าแบรนด์เนมต่างๆ
อ่า
แต่ปัจจุบันนะครับการบริโภคสิ่งนั้นไม่มีอีกแล้ว ทุกคนถือว่าถ้าใครใช้ของปลอมเนี่ยเขาจะดูถูกกันเลย
ใช่
จากนิตยสาร Times
อืม
นิวยอร์กเนี่ยนะครับเขาเคยลงบทความมาแล้วเขาสัมภาษณ์คนจีนสองคนที่ใช้กระเป๋าแบรนด์เนมสองคนเขาบอกว่าถ้าสองคนมาเจอกันเนี่ยเขาจะมองว่าคนนั้นถือของปลอมหรือเปล่า
ค่ะ
อ่าอ่า
และก็จะดูถูกกันเองเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้ของปลอมของคนจีนในปัจจุบันนะครับคือแทบจะไม่มีแล้ว
ถูกต้องเหมือนกัน
อืมแล้วไม่ใช่แค่สินค้าบริโภคแฟชั่นเท่านั้นนะ
ครับ
ค่ะ
พวกรถยนต์
ใช่
การรับประทานอาหารมิชลินสตาร์อย่างที่พูดการใช้ไลฟ์
การใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ต่างๆ
ทุกอย่าง
สไตล์ ทุกอย่างคือจะต้องเป็น luxury ล้วนๆเลยของคนจีน
เท่านั้น อ่า
เพราะว่าเขามีกำลังซื้อเยอะ แม้กระทั่งคนที่มีฐานะยากจนนะเขายังมีความใฝ่ฝันเขาบอกจากสัมภาษณ์เลยจากนิตยสาร อันนี้มีข้อมูลอ้างอิงนะครับ
ค่ะ
อือหือ
คือบอกว่าคนจีนเนี่ยแม้กระทั่งคนที่มีรายได้น้อยไม่สามารถจะซื้อของแบรนด์เนมได้เนี่ยเขายังบอกว่าเขาเนี่ยมีความใฝ่ฝันที่จะต้องใช้ และก็จะต้องทำงานหนักๆเพื่อที่จะได้เงินหาเงินมาเพื่อที่จะซื้อของที่ถือว่าเป็นแบรนด์เนมแท้ๆเลยทีเดียว
สักวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่ฮะ
อยากย้ำมาอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเข้าใจว่าเราเนี่ยมากระตุ้นคุณผู้ชมอยากใช้แบรนด์เนมใช้
ครับผม อ่า ฮะใช่
อืม
ของแพงจริงๆที่เราบอกว่าไม่ใช้ดีกว่าเนี่ยไม่ได้แปลว่าก็ไม่ต้องมีอะไรเลยแต่ถ้าจะใช้ใช้ของจริงที่ตัวจริงเขาผลิตจริงๆต้องบอกว่า
ใช่ อืม อืมอืม อืม ใช่
อืม
แบรนด์ไทยแบรนด์ชั้นกลาง
ครับ
ครับ
แบรนด์ชั้นธรรมดาเนี่ยก็มีหลากหลาย
ใช่
ถูกต้อง
ไม่จำเป็นต้องใช้ของที่เขาพยายามก๊อปปี้ของคนอื่นเพราะนั่นเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ค่ะเรา
อ่า
ใช่
ทุกคนมีลิขสิทธิ์ความคิดของคุณทุกคนมีลิขสิทธิ์นี่คือการให้เกียรติเจ้าของลิขสิทธิ์
ใช่ครับ
ถ้าวันนี้เราใช้ของที่คนอื่นลอกเลียนแบบแล้ววันหน้าความคิดของคุณก็ถูกลอกเลียนแบบได้เช่น
อืม ถูกต้อง
ใช่
เดียวกันเพราะฉะนั้นนี่คือการให้เกียรติและ
ถูกต้อง
ครับ
ภูมิใจในสิ่งที่เขาประดิษฐ์คิดค้นขึ้นมา
ใช่
ถูกต้องครับ
ครับผม
เสริมนิดนึงในเรื่องของแฟชั่นนะ
อืม
ค่ะ
อืม
จากที่คนจีนบริโภคสินค้าแฟชั่นหลักๆเลยจากแบรนด์เนมต่างๆเนี่ยมันทำให้เหล่าบรรดาแบรนด์เนมหรือดีไซเนอร์ของแบรนด์ต่างๆเนี่ยให้ความสำคัญกับลูกค้าที่เขากระเป๋าหนักซื้อหนักขนาดนี้เนี่ย
อืม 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 อืมอืม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเทรนด์ของเสื้อผ้าที่มีแนวความเป็นจีนหรือมีแรงบันดาลใจจากจีนเนี่ยจึงออกมาให้เห็นตลอดเวลา
อื
และล่าสุด Fall and Winter เนี่ยนะของปีล่าสุดนี้เลยก็
ม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
จะเห็นได้ว่ามันจะมีกลิ่นอายของความเป็นเทรนด์แบบจีนเสื้อผ้าแบบจีนเข้ามาแต่จะไม่จ๋ามากนะ
อืมใช่ใช่
อ่าเป็นแค่กลิ่นอาย
จะไม่มีความเป็นกลิ่นอายจะไม่มีแบบกี่เพ้าเต็มยศ
อืม จะไม่ใช่กี่พร้าวอืม
ค่ะ
จะไม่มีปักปิดหรืออะไรเงี้ยแต่จะเป็นเสื้อผ้าที่สามารถใส่สบายตามเทรนด์ในปัจจุบันนะครับซึ่งคนเราเนี่ยจะใส่อะไรที่สบายขึ้นสามารถดำเนินชีวิตได้ง่ายขึ้นก็
ใช่ ใช่ อืม
ค่ะ
อืม
จะเป็นอะไรที่สบายๆหลวมๆแต่ว่าก็จะมีกลิ่นอายก็คือจะมีผ้าหรือวัตถุดิบที่ทำมาจากซิลค์
อืม เซลล์ ใช่ไหมฮะ
อืม
ของจีนหรือว่าจะมีลาย
อ่า
motif ของความเป็นจีนแบบนี้นะครับ
อ่า
ค่ะนี่
อ่า
ก็จะมีการปักรูปของดอกไม้ดอกโบตัน
ไลฟ์ออฟตันเนี่ย
อ่า
การใช้ผ้าสีทองผ้าโบรเคตต่างๆ
ค่ะ
material ต่างๆก็จะมีความเป็นจีนก็จะมีกลิ่นอายของความเป็นจีนอยู่เนืองๆเลยทีเดียวและถือว่าเป็นเทรนด์หลักของปีนี้เลยทีเดียวของฤดูหนาวครับ
อืม อืมอืมอืม
อืมก็เรียกได้ว่าแอบเอาใจนิดๆเนาะ
ใช่ใช่
ใช่
มีความแอบและเอาใจอยู่นิดๆเหมือนกัน
ใช่ พอลูกค้าคนจีนพอเห็นเนี่ยเขาก็อุ๊ยตายแล้วมาเหมือนประเทศ
เออน่าภูมิใจจังเลย
ฉันนี่ก็นะก็กวาดสิฮะ
อืมใช่ใช่กวาดซื้อเลย
ค่ะ
ฮะ
ถูกต้อง
อ่าอย่างเทรนด์ที่เราใส่อยู่นี่ก็ถือว่ามีกลิ่นไอ
ฮะ
ครับ
แน่นอน
นะคะ
เล็ก
กลิ่น
ของ
น้อยมีรายการปัก
อายความเป็นจีน เห็นไหม
อ่า
ใช่
มีการ
โทนสี
ไหมการปากกันฮะ
ปักแบบจีนของสีแดง
ใช่
อย่างของคุณชินก็เป็นลายปักซึ่งมี
อ่า
motif ของเขาเป็นจีนเช่นกัน
อ่า
อืม
และของผมก็เป็นลายพริ้นท์เห็นไหมเป็นลายจีนอ่าและสวยงามวันนี้ได้นะครับจากห้องเสื้อ
อืมอืม จ้า
Tube Gallery ครับ
ช่วงหน้าค่ะ กลับมาพบกับเราสามคนกันอีกแต่ตอนนี้ค่ะ
ครับ
ชีมีสกู๊ปดีๆ ต้องบอกว่าเมืองไทยเรามีของดี และของสิ่งนี้เนี่ยเป็นของที่นักท่องเที่ยวโดยเฉพาะชาวจีนเนี่ยเขาชื่นชอบกันมาก
อื ม
เรื่องราวของความหอม เรื่องราวของ
อืมกลิ่น
ผลิตภัณฑ์สปา
สำหรับผลิตภัณฑ์เครื่องหอมหรือผลิตภัณฑ์ในกลุ่มที่เป็น body care ต่างๆ พวกนี้นะครับกับนักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยต้องเรียนตามตรงว่าด้วยคอนเซปต์ของแบรนด์เราเนี่ยเรามีความเป็น Modern Chinese นะครับก็คือเป็นสไตล์จีนร่วมสมัยทำให้นักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยพอเห็นสินค้าของแบรนด์ของ DONNA CHANG เองเนี่ยเขาก็จะมีความรู้สึกคุ้นเคยต่างๆ พอสมควรนะครับอย่างในปัจจุบันนี้ของเราเองเนี่ยเราก็จะมีจำหน่ายอยู่ที่ประเทศจีนด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นแบรนด์ไทยนะครับที่ นักท่องเที่ยวชาวจีนหรือคนจีนเนี่ยเป็นที่รู้จักมากขึ้นนะครับ แบรนด์เราเนี่ยปีนี้เป็นปีที่ สิบสอง แล้วนะครับ แล้วก็สำหรับตัวคอนเซปต์เองเนี่ยเราก็เน้นคอนเซปต์ความเป็นเป็นสาวจีนนะครับที่เดินทางไปทั่วโลกนะครับเติบโตในต่างประเทศ ชื่อของ DONNA CHANG เนี่ย มีคนหลายคนถามนะครับว่าเป็นชื่อนี้ได้มาอย่างไง ชื่อนี้เนี่ยเป็นเป็นเพื่อนสมัยที่เรียนอยู่ต่างประเทศด้วยกันกก็ชื่อ DONNA CHANG นะครับ เหตุผลที่ผมเลือกใช้ชื่อเธอเนี่ยเพราะว่าเธอเป็นผู้หญิงจีนที่ เป็นมีอัธยาศัยดีนะครับเป็นคนมีน้ำใจยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วเรารู้สึกประทับใจในในความเป็นสาวตะวันออกสาวจีนของเธอ แล้วก็คิดว่าในการทำแบรนด์เองเนี่ยผมเองก็อยากจะทำแบรนด์ให้มีความแตกต่างจากแบรนด์ในปัจจุบันนี้นะครับก็เลยเลือกชื่อแล้วก็คอนเซปต์เป็นสาวจีนเนี่ยมาใช้ สำหรับตัวกลุ่มสินค้านะครับเราจะแบ่งออกเป็น สองกลุ่มหลักๆนะครับกลุ่มที่หนึ่งก็คือกลุ่มที่เป็น body care body care ก็จะรวมถึงในสินค้าต่างๆที่ใช้กับร่างกายของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นตัว shower gel เจลอาบน้ำ โลชั่นบำรุงผิวแชมพูครีมนวดผมต่างๆพวกนี้ body scrub นะครับแล้วก็น้ำมันนวดต่างๆพวกนี้อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มของ Home Fragrance นะครับก็คือกลุ่มที่ให้กลิ่นหอมภายในสถานที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือเป็นที่ออฟฟิศต่างๆพวกนี้นะครับ ทั้งหมดเนี่ยเราใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมที่มาจากธรรมชาติแล้วก็ใช้วัตถุดิบคุณภาพดีนะครับผ่านการผลิตภายใต้มาตรฐาน จี เอ็ม พี หรือว่า Good Manufacturing Practice นะครับซึ่งเป็นที่ยอมรับในในในต่างประเทศด้วยนะครับผมครับ สำหรับกลิ่นของ DONNA CHANG นะครับด้วยตัวคอนเซปต์ของเราเองเนี่ยกลิ่นของเราจะเน้นไปทางกลิ่นที่เป็น floral หรือเป็นกลิ่นสไตล์ดอกไม้นะครับอย่างเช่นดอกไม้ที่เรามีก็จะมีอย่างเช่นดอกแมกโนเลียนะครับดอกมะลิลาเวนเดอร์กาเดเนียต่างๆพวกนี้นะครับซึ่งเราจะมีความแตกต่างจากแบรนด์แบรนด์อื่นๆสำหรับกลิ่นที่เป็น signature ของเราตอนนี้เนี่ยต้องบอกตามตรงว่ามันก็ทุกกลิ่นมันจะเจาะกลุ่มลูกค้าที่แตกต่างกันออกไปแต่ถ้าจะพูดถึงกลิ่นที่ขายดีของเราก็จะเป็นกลิ่นแมกโนเลียกับกับ pomegranate หรือกลิ่นทับทิมตอนนี้นะครับที่เป็น signature ของเราครับ สินค้า DONNA CHANG เองเนี่ยเป็นสินค้าของคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่ง ในปัจจุบันนี้เราก็มีสาขาต่างๆมากมายทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับคุณลูกค้าสามารถที่จะไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับใน เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ดอนน่าแชง ดอท ไทยแลนด์ นะครับสำหรับสาขาต่างๆที่เรามีอยู่นะครับ
ซาลอนกับคุณสาวๆ ถือว่าเป็นของคู่กันใช่ไหมล่ะคะ หลายๆ ครั้งที่คุณสาวๆ ที่ต้องการจะดูแลทรงผมให้สวยอยู่ทรงเหมือนช่างผมที่ซาลอน วันนี้เรามีผู้ช่วยช่างผมให้คุณได้ค่ะ ง่ายๆ แค่ไม่กี่ขั้นตอนแถมยังสวยเหมือนทำที่ซาลอนด้วยนะคะ ถ้าอยากมีทรงผมที่สวยและถูกใจแบบนี้ในทุกวัน ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปค่ะ
The Professional.